ครับครับถึงบ้านพี่นัท
นั่งไหม
ถุงดำเนี่ยถุงดำนะของ
นี่ครูตี
ถุงดำอันนี้คอยหู้แล้วคือของคอย
ของยาย
เออคอยหู้ปานหยัง
โอ้ยถุงดำคือเย็นจ่อยๆดีแท้
อ้าว
ทุกคนครูตีเอาพิซซ่ามาฝากแล้ว
ห้องดำ
เย่เย
อ่ะเปิดห่น้าดิ
นั่งเลยนั่งเลย
พิซซ่าหน้าตาเป็นยังไงวะ
มาเบียร์มานั่งพี่
ไม่ดิสอน
มาพี่อดิศรขยับมานั่งด้วยกัน
เปิดดูน้องอ้อ
ใช้เขาเขาเหนียวมาจำพิซซ่ามันต้องเป็นเป็นบ่
เย
เอาตำบักฮุงมา
้
เออเนี่ยอ่ะ
ตำบักฮุงเอาข้าวเหนียวมาจ้ำบัดนี้
จำพิซซ่าบ่
นี่
หนูนาเฝ้าเฝ้าสุนัขบ่ตะวันนี่นะ
อันนี้อ่ะ
แม่นครับปีนั้นเป็นเป็นญาติบ้านเพิ่น
ครูตีไม่มีบัตรใช่ไหมถ้ามีบัตรนี่ครูได้หนึ่งแถมหนึ่งได้นี่
แม่นบ่
แม่นเรา
มีมีแต่ของอันอัน
ถ้าครูมีบัตรนะครู
ของลูก
ครูครูสั่งหนึ่งถ้าสั่งกลับบ้านนะเขาให้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
แม่นบ่
เออเจ้าคือบ่
แมน
มีโปมีโปเนาะ
เอา
นี
นี่หน้าตาพิซซ่านะคะ
่นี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 ่มาแล้วมาแล้ว
อืม
เราซื้อดอกอันนี้ไว้ไว้สิก้อนไว้สิก้อน
ว้าว
นี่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 
ว้าว ว้าวว้าว
ไว้สิก้อน
นี่นี่พิซซ่า
ว้าวว้าว
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
พิซซ่าหน้า
แกะใส่ไหม
หน้า กุ้งค็อกเทลเ
แกะไปจังกินอันนั้นพิซซ่านี่ก็
มาเร็ว
ออ
พอ
ต้นอ้อชอบมาก
ยัง
มามาเบียร์
ครับเลยฮะเลย
หน้าตามันเป็นจังซี่ตีพิซซ่านะ
มากินน้ำกันดิ ตำบักหุ่งเนอะเอามาให้ครูตีกินแน่ก็ข้าวเหนียวน่ะ
ตีบอกครูตี
ผม
บอกซื้อดอก
โอ้ยครูตีมาจะกินข้าวเหนียวเขายันหูดังแมบ
โอ้
ยังไม่ไล่มาเลย
เว้าไปอีกละ
อย่าดังนะนั่งใกล้ๆเบียร์
มาพี่พี่อดิศรมากินด้วยกัน
โหตั้งนานนะไม่ได้เจอกันนะ
อ่าค่ะคุณลาตรี
แบบเนาะ
ไม่ได้เอาสบู่มาให้ครูตีเนาะ
อืม
เนาะเอาเนาะ
มันมันหนาดำนอนไปเห็นไอ้นา
เออนั่นล่ะ
ไปทำไรนาส่วนผสมเนี่ย
บ่ได้ดำได้ล่ะเพราะเจ้าเป็นผิว
ทั้งแข่งกีฬาอีก
เป็นผิวแบบนั้น
อืม
แข่งกีฬากลางแดดอยู่ต่างหากเลย
มันเลยหอน
กีฬาประชารัฐ
บ่
ไปหาสปอนเซอร์เสื้อผ้าให้นักกีฬาอยู่ว่า
อ่า
ทีม ศึกษาธิการ
บ่
มามาบ่าวเวีย
มาแม่อันนี้สอน
มาให้
มามามากินมันห่อนๆถ้ามันบ่กินห่อนมันสิบ่แซ่บ
บ่แซ่บเด้
กินฮ้อนกินน้ำฮ้อนป้อนมน้ำเมาบ่
อืม
กินกระตำบักหุ่งเลยแม่
ไผบอกแม่นอยู่บ่
แก้แล้วแก้แล้วแก้รถ
นี่แล้ว
มีซ้อนอยู่บ่ล่ะ
กินเลยแม่นั่นกินก็ตำบักหุ่งให้ลูกถ่ายคลิป
บ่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 ค่อยอิ่มละ
เอา
ท้องสิแตกมาบังคับให้กิน
โอ้
อืม
หมอแม่กินจักสามนาทีก็ได้
โอ้ยบ่ไหวดอก
ให้บาเบียป้อนก็ได้ครับ
มันเพชรข้านไปล้างมือ กินโลดเจ้า เบิ่งพิซซ่านี่ก็พอแล้ว
มาเด้อมาเด้อนะ
ไปไปกีฬาแบบทั้งนี้แข่งกีฬาพ่อพ่อเราผมผมแข่งกีฬาเลย
มี
อืม
ดูแลทีมครูมีทีมทีมครูผู้ชาย
บ่วงกันนะ
ในมันยากนี่แหละมันบ่มีบ่วงเนี่ย
บ่วงเด้
มาสาย บ่ได้มี
นี่อันหนึ่ง
สีแสบ
อ่ะ
อืม
แก้บ่ได้นะ
บ่วงอันนั้นไปเอามาล่าง
หน้าคนเดียวบริสุทธิ์
มาผู้เดียวครับคุณครู
บ่วงไอติมเนาะ
เวียนมากันถึงเลย
กินไหม
เอ็นเอ็นแต่
ครับ
ต้นอ้อตีวอลเลย์บอล
อร่อยไหมฮะ
โอ้ยรุ่นรุ่นลูกเสิร์ฟนั่น
เออ
อันซ่องอันเอ็มเนาะเอ็มเดอร์เนาะเป็นรุ่นเป็นเสิร์ฟกันรุ่นนั่น
อืม อืม
เออ
เห็นส่งเสื้อแดงยาลองสีแดงบ่
อืม
ครับมื้อ
ได้ลองเฮ็ดหยังอ่ะจะว่ามัน
จากไหนยางไปยางมาเนาะบ่ได้ยิงยิงหลังสติ๊กบ่
อย่ามาไล่ได้ยายนะเป็นพี่สังวะ
โอ้ยมัน บาบาเบียเจาะถุงจนขาดแล้ว
เป็นพี่สังอ้อเป็นดีเลเดอร์
เชียร์ลีดเดอร์
เจลีเดอร์
เออบ่ฮู้จักเลยครูตีนี่
เดี๋ยวเราต้อง โซ่ขาขาวด้วย
ฮะ
โซ่ต้องโซ่
เชียร์ลีดเดอร์ผู้เฒ่าเนาะช่างว่าเลยเจ้า
ต้องต้องโซ่ขาขาขาวนะ
ยังแม่
เฮ็ดจังไหนอยู่คือบ่ใส่หยังสักอย่าง
เนี่ยบีบเออใช่แล้วก็กิน
บอเบียสมควรสมยอมแล้ว
อืม
เขามัดแน่นอีหลี
รูดรูดรูดเอา
เขาสิกินมื้อนี้บ่ได้กินมื้ออื่น
เขามัดแน่นอีหลีแม่
อร่อยนะ
บ่ได้ธรรมดาเลย
เอามือจกเลย
กิน กินค่าทงโลด
เอามาแต่พูดหมอมาแต่กกอกบ่
อืม
เอามือจก
เออ ไปขอจานเขาก็ได้ตัวเบียร์
อืม
ไป ขอจานเขา เอาช้อนมาพร้อม
ไม่รอแล้วเอาแต่พิซซ่าอย่างเดียว <laughs> แมน
อืมไม่รอแล้ว
เออบ่ถาไผได้ถาถาพิซซ่าคู่ตี
ดีใจบ่มาเห็นเอื้อยแล้วกับน้อง
อืม
คือว่าบ่อยากเห็นเลย
หน้าตาสดใสก็ดีใจ
ไอ้
เราจะหายยังไง
ครูตีไม่ดีตรงไหน ครูตี
อันนั้นมันเฮียตีไม่ใช่เหรอ
ไม่ดีตรงไหน
เฮียตี
น้องจึงเปลี่ยนใจไปรักคนอื่นให้เพลงคอยตัวนั้นยาย
อย่าลืม
เอาเพลงเฮียตีมาให้ครูตีเลย
อ่า
แค่ตีบอก
ก็ตีคือกันเนาะ
อืม มีการเปลี่ยนอ่าท่อน
ส่วนนั้นคุอาจารย์ตีเพิ่นซอยจูเพิ่นบ่ได้เจอกันเทื่อ
อืม
เราถ่ายบ่ ซอยจูเด้อบ่ ผมผมผมกินไม่เป็นหรอบ่
อืม
คือแกะยากแท้อันนี้นะ
แม่ต้องใส่ซอส
ได้ไหม
มันบ่ได้เบียร์
อ๋อนี่
แม่ต้องเอาซอสนี่ใส่
นี่มีบวกมาด้วย
เออ
อืม
กูน่าจะน้อยถึง
อ่า ร้านใดนี่จุกขักจุกแน่
พี่เมย์ซื้อมา
รูดรูด รูดเอาคือรูดบัตรเหรอ มันแตกไอ้ส่งได้
พวกระยะมาแตะที่ส่งอยู่แล้ว
ว่ายบ่คือกินยากกินชาดึกเข้าป้าเลยนะ
มาเดี๋ยวกกอกมันจะกินพิซซ่าโอ้ยกินป้นปลาไหม
นั่นละเบื่อ โอ้ยเอาเบียร์
คนปลา คนปลาก็ห่อมาเนาะแม่เนาะ
คือเด้ แน่ครูตีเจ้าค่ะปนปลานี่ก็ปนปลาผาชีคอยเด้อ
เอ้ย เขาในเมืองเนี่ย คือในเมืองนี่มันเขาในเมืองเนาะ
อืม
ขออภัยบ่เบียร์เด้อ
งั้นไหม
มันมันยังนั่งบ่ได้บ่มันต้องได้เหยียดขา
เทได้ บ่ไปยัง
แน่
นั่งไกลๆกันนั่งไกล
ครูตีบอกว่า
บ่ครับมันต้องได้เหยียดขาเพราะหัวเข่ามันอันนั้น
อยู่ด้วยแม่
มาได้สมัยเอ้ย
ไป
สมัยอยากอยากกิน
ไปได้ไงเนี่ย เทเลยก็ได้
เฮ็ดหอมสมัย
เทเลยหล่นเทเลยหล่น ล้างมือแล้วไหม
ว่าเอา
เห็ดหอมมันบ่ใส่ให้ซ้ำนี่ แต่ว่าเขาใส่ชีสให้แทน
ไว้คิดว่า
เอ้ยใส่เบคอนให้แทน
เน้นสับปะรดเด้ปกติเรามักสับปะรด
อ๋อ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 แมน
โอ้ทะลุไปไหนได้เลย
สับปะรด
เอาตัวที่เน้นสับปะรด
อืม
เพื่อกับ กุ้งเพิ่มไหมกับเพิ่มบ่
เอาน้ำมาก่อนเอา
มาวันนี้กุ้งเหมือนกุ้งกุ้งเลยเนาะ
เน้นสับปะรดนะคะ เน้นสับปะรด
เด้ครูตีกุ้ง
อืม
มีอยู่บ่
มี
ไม่มันสิเฮียใช้ยายเด้
อืม
โอ้หลายเนาะทักหวานคือหลายเนาะ
คือหลายนะครับ
พี่เน่งซื้อมามาฝาก
เอาตำบักหุ่งมาใส่บัดนี้ก็ถ่ายคลิปยายบัดนี้กินกับตำบักหุ่งกับพิซซ่า
อ่า ถุงมันอยู่ไสต้นอ้อ
อืมไม่ถึงง่ายเลย
เอานี่
ถ่ายจะคลิปยายคลิปผู้อื่นก็ถ่ายโลด
บ่
จะได้ซ้อนมัน
สัมภาษณ์
เอาคลิปยายล่ะ
ซ้อนลงกันบ่ซ้อนนะ
อืม
อันนี้เขา
อันนี้ซ่อน
เขาว่าเขาเหลือแต่หนึ่งกันว่าเอามาเสริมบ่นี่เอามาเสริมโอ้เอามาเสริม
ว่าครูตีเราสิกินอีหลีฉันบอก
นี่ไงข้าวเดี๋ยวเอาซ่อนมาเบียร์
บอกครูตี
อืมมา
อันนี้ก็อยากลงแต่คลิปเออกูนายเด้
อืม
ยูทูบเบอร์
ที่เขาครับหมูยอไปแล้วปลาบึกหมูยอ
อืมพี่ต้อยบอกสวัสดีคุณตี
ครับผม
ครูตีน่ารักเสมอถ้าเจอยายจำลองแล้วเสียเป็นเสีย
เสียเสียเสียตัวบ่หรือเสียใจ
เสียเสียเงินชื่อกินนี่แล้ว
อืม
เดี๋ยวเงินซื้อกิน
ดูแลดูแล
take care ถ้ามา
อันนั้นก็ใส่ถุงดำมาให้ได้นะครับจานจานว่า
เออ
โอ้ยบ่คอยบ่ให้เบิ่งดอกอันนี้นะของฮักของแพงคอย
อืม
เดี๋ยวมางวเจ้าแวะเข้าไปบ้านคอยนะแม่
ต้อยบ่
เจ้านะ
โอเคบ่
ไปเอาสบู่
คาราโอเกะบ่
เออเออเจ้าไปบ่วันที่ไหนวะอ๋อวันที่ห้าเนาะ
เออพี่ตีไปกินข้าวปลาไหม
วันที่ห้า
วันที่ห้า
อีอาร์ดี
ไปเด้อ
อืมแข่งกีฬาบ่ได้อยู่
อ๋อพี่ครูตียังแข่งกีฬาอยู่
ก็ต้องดูว่าวันที่ห้ามีแข่งกันดูติงแซ่บเบลบอลแซมเก่าแข่งมาแต่ละเทื่อน่ะแข้งขาปวดเบิด
อืม
ไว้ก็หาหมอตัวเนาะ
ของบ่บ่บ่ได้บ่เป็นหยังใส่อยู่นะ
ครับ
สิบหกเพลงม่วนได้แถวคำสีม่วนเนาะอบตอบตเก้าเนาะ
อ่ะพี่อดิศรเนี่ย
เทศบาลหนึ่งหน่วยงานราชการอีกวันหนึ่ง
อืมแกเลี่ยน
สิบหกทีมเลย
กูตี
อืมแกเลี่ยน
แซ่บได้กินไหม
เออ
อันอันตำสายบัวเขาบอก
นี่นะขับดู
กินกับพิซซ่า
อืมกินกับพิซซ่ากินแม่เบี้ย
ครับแม่เดี๋ยวแป๊บเดียว
ให้ยายน่ะกินมันจังได้คลิปปากอยู่น่ะกินตำบักหุ่งกับพิซซ่า
โอ้ยเนาะนายได้ชุมนี้มันสิได้จังไดเขาหูจักแล้วว่ายายสิกิน
อันนี้พิซซ่า อิตาลีอ่ะนี่เป็นลาว
ที่เดยายกินแล้วทายนะแม่นี่
ไปแม่เบียร์
น่ะ
ครับครับ
อืม
แป๊บหนึ่งแม่
อืมแล้วขอกินอะไรได้
ถ้ากินเนาะยายกินนี่จากแล้วบ่ได้ทายจ้อยนะเออเก็บกินบักนัดนั่นจะทิมเด้มันแพง
หนึ่งในใจใจสามอันสามถึงบอก
อืม
เอาเดี๋ยว
โอ้ยเบียร์ไปเอาอันนั้นมาบ้านนี่
ใครมาบริยาบอกนะ
ทิชชู่
ถ้าพูดเรือ รีบต่างบอกนะ
ในรถเฮา
เอามาถึงพี่เด้
เออนั่น
ทิชชู่ทิชชู่เบียร์
ถึงนึงมาพี่เลย
ทิชชู่
อยู่ตรงไหนครับ
ในรถเราเลยเปิดเข้าไปข้างหลังบ่แม่นหลังอันนั้นเด้อหลังประตูประตูหลัง
นี่ค่ะตำ
ว่างเขารออยู่หั่นล่ะ
ตำสายบัวกินกับพิซซ่าอืม
อิตาลีบ่อิตาลีกับลาวผสมกัน
อืมอืม
อิตาลีลาว
อ่า
อันนี้
มาขอเนี่ย
ตั้งแต่
ยวนเหรอหมูยอยวนบ่
อืมเอาไหมเด้ออย่าเฝ้าเด้อ
เอาฮะ
แม่ข่อยกินบ่ท่าแล้ว
แซ่บหลาย
อืม
ส้มตำ ปะทะ พิซซ่านี่พิซซ่า
อืม
อีหลีตะละ
อันนี้แซ่บนัว
อีหลีตะละสู
ไม่พิซซ่าไงพิซซ่า
อันนี้แซ่บอันนี้นัว
แม่
พิซซ่าอย่างครับอันนี้
โอ้ยเอา
พิซซ่า
พิซซ่าสับปะรดค็อกค็อกค็อกเทล
เอาตำบักฮุงมากินกัน
อ๋อค็อกเทล
กินไม่เหลีย
อันนี้พิซซ่าอันนี้นัว
จำไหม
โอ้ยจำมีการจำเกิดขึ้นครับ
นัว
มาเด้อเอฟซีเด้อ
อ่า อันนี้ก็ อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็นัว
อืม
มาก็
แซ่บนัว
กินน้ำมากิน
กินตำ
สอนโมมีสอนยิบเอารถยิบเอารถ
แม่ไผพาแม่กินแนวนั้น
เอาเอาเลยครับเอาเลย
ผมมีสอนผมลุย
ไผพาแม่กินแบบจังสัน
ลุยพี่หรอกผม
หนูบ่ หนูบ่เคยกินแบบนี้เด้หนูเว้าซื่อๆหนูบ่กิน
พอมาหน่อยก็รอดสอนพออีก
แซ่บบ่ยาย
นี่บอก ตอนมาคออีกสอน
ยายเอากุ้ง
เล่นให้สอนนะ
ไม่ ยายเอากุ้งในพิซซ่าเนี่ยยายเอากุ้งในพิซซ่า ไปลงไปลงในตำบักหุงอันนี้เอาแม่แม่
เป็นเป็น ลอยน้ำลอยน้ำพิซซ่าเป็นลอยน้ำ
แม่กุ้งส้มนี่เอามากินกับโอ้มันกับกุ้งคือกัน
พิซซ่าลอยน้ำ
มาคนมาต่อ
อร่อยบ่
ตำบักหุงกับกุ้งเนาะ
อีกเครื่องหนึ่งนะครับ
ตำบักหุงกับพิซซ่าพี่น้องครูตีซื้อพิซซ่ามาฝากนะคะ
ต่ออีกเครื่องหนึ่งสำหรับเครื่อง
ยายลองก็จัดใหญ่เลยนะคะเพราะว่าไม่กินอะไรไผเอาหยังมาให้เฮ้ยข่อยบ่กินข่อยสิทากินพิซซ่าครูตีเพิ่นว่า
ตอนตอนนี้ของของเจ้าหรือว่าตอนนี้เอาหรือเปล่า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิกินอยู่ครับ
อีกเครื่องหนึ่งนะครับทุกคนนะฮะ
อื
ไปต่อเลยนะครับทุกคน
มยายลอง
ไม่ฝากนะพิซซ่าตอนนึง
จำ
ให้ตำรวจมา
ตำรวจมา
ตำรวจแก้มาเลยตำรวจแกล้งผมเลยแค่แค่ผมเลยตำรวจ
เขาบ่ได้มาหาเฮา
ว่าแม่นเราอยากกินพิซซ่านะมั้ง
เอ อเงือดไหล แซ่บติ
แซ่บกว่าข้าวเหนียวเลย
โอ้
ไอ้นี่ตอนนี้
หืมอื้อหื
อ้ำหมออ้ำหมอ
อ
อร่อย
พี่อดิศรไม่ไม่ใส่ซอสแก้เลี่ยนบ่หรือพี่ชินกินแบบนั้นเออมัน
โอ้ยอิ่มอ่ะ
กินแบบนี้
แล้วแต่คนมักกินเด้อพี่น้องอันคือต้นอ่อนนี่แก้เลี่ยนด้วย ซอสมะเขือเทศเปรี้ยวๆ
ใส่แค่พริกกับไอ
กูตีเอาอีกกระบิ่งหนึ่งอ่ะ
อืมอ๋อ
อันนั้นนะครับ
อ่าใส่แค่พริกกับผงไทย
อืม
เพื่อฝากเอื้อยอยู่เขา
โอ้พริกกับผงไทย
ผมเขาอิ่มแล้วเอาเบียร์ยังเห็นเบียร์เบียร์ยกกัน
<laughs> พริกป่นกับพริกไทย
เบียร์นะเขาบอกกินก็ได้เขา
เบียร์ เบียร์ตอนนึง
สวัสดีทุกคนเลยนะ
ให้แม่กิน
อืม
ครับ
เออ
เบียร์มันกินไอติมเบิดสามกระปุกเรา
อืม
สามอันนี้เรา
สิบกระบองเบียร์หรือเปล่า
อืม
โอ้
ได้กินเบิดนั่นแล้ว
ยของแท้เลยบัดนี้
เอายกยกให้แน่นะ
กินพิซซ่าก็ตำบักฮง
แบ่งแบ่งกับเอื้อยเป็นคนละอัน
บ่มีไผดอกคันบ่แม่นยายรองเนาะ
มาเด้อครับทุกคน
อืม บีบมาอ่ะนะ
แม่จักนาทีเอ้ยนี่
บวมกันเลยเนาะ
เจ็ดละของยาย
บ่ฮู้
ไปละ
บ่เห็นมันบ่เห็นหุงเพราะว่ามือหนูบังไว้
มาจ้ะ
อืม อืม
นี่ดูเลย
คุณยาย
ฮะ
เฮ็ดแล้วบ่
โอ้ยสิบสองแล้วผัด
เออเอารถ
สิบสองแล้วพอ
ไป
เอาคลิปใหม่